สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอ เกี่ยวกับ การทำอาหาร จานด่วน สำหรับพืชนะครับ ซึ่งการทำอาหารจานด่วนเนี่ยเพื่อให้ ผู้ทำการเกษตรแบบง่ายๆนำไปใช้บำรุงพืชนะครับ ซึ่งมันจะช่วยทำให้ ระยะเวลาในการเจริญเติบโตของพืชนี่ มีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นนะครับ แต่ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณอาจารย์อาทิตย์สพัฒน์วรรณสูตรนะครับ ปาก อำเภอ ท่าลี่จังหวัดเลยนะครับ ซึ่ง ผมได้สูตรมาจากท่านนะครับ ซึ่งได้นำมาใช้และได้ผลจริงๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าส่วนผสมมีอะไรนะครับ อันดับแรก ก็คือหนึ่งผมจะใช้จุลินทรีย์ หน่อกล้วยคือสารตั้งต้น หน่อกล้วยนะครับ สองผมจะใช้ฮอร์โมนไข่นะครับ สามผมจะใช้ฮอร์โมนนมนะครับ โดยผมจะใช้อัตราส่วนดังนี้นะครับ ผมจะใช้ อัตราส่วนของจุลินทรีย์หน่อกล้วยนี่หนึ่งส่วนนะครับ แล้วก็สองผมจะใช้ฮอร์โมนไข่นี่จำนวนหนึ่งส่วนนะครับ สาม ผมจะใช้ฮอร์โมนนมที่หมักไว้แล้วนะครับจำนวนสามส่วนนะครับ เดี๋ยวเรา มาดูครับทำแบบง่ายๆเลยครับ อันดับแรกนะครับ เราก็จะใช้ สารตั้งต้นจุลินทรีย์หน่อกล้วย หนึ่งแก้วนะครับ ซึ่ง ผมต้องใช้หนึ่งแก้วเพราะผมทำไม่เยอะ ส่วนใครจะทำเยอะก็ใช้เป็นลิตรก็ได้ครับ สองผมจะใช้ฮอร์โมนไข่นะครับหนึ่งส่วนนะครับ ก็คือหนึ่งแก้วเท่ากัน สามผมก็จะใช้ฮอร์โมนนมนะครับ สามส่วนนะครับ คือผมจะใช้สามแก้วนะครับ เมื่อเทรวมกันแล้วนะครับ เราก็คนนะครับ คนให้เข้ากันครับ ทำไม่ยากครับ เพราะถ้าเรา ทำพวก หมักพวกไอ้นี้เสร็จเรียบร้อยแล้วมันจะมา ผสมกันแบบง่ายๆ เสร็จแล้วนะครับ เราก็หาขวดบรรจุไว้นะครับ เทลงไปนะครับ ที่ผมใช้มานี่มันมีประสิทธิภาพมากนะครับ เพราะว่า มันจะช่วยย่นระยะ ในการจะเริ่มเติบโตขึ้นของพืชขึ้นได้เยอะเลย เพราะว่าผมจะใช้ใน ในช่วงของ การใช้ กล้าลงแปลงนะครับ ผมจะใช้ตลอดจนกระทั่ง เหลืออีกสองอาทิตย์ หรืออาทิตย์ หนึ่งจะเก็บเกี่ยวนะครับ ผมจะเปลี่ยนมาใช้เป็นฮอร์โมนนมนะครับ ส่วน ผักกินผลนะครับ ผมก็จะจะเพิ่มเติมในการใช้ฮอร์โมนรวมบวก ฮอร์โมนผลไม้กับ น้ำหมักปลาเข้าไปอีกนะครับ ส่วนน้ำหมักปลากับฮอร์โมนผลไม้นี่ เดี๋ยวในคลิปต่อไปนี่ผมจะทำให้ดูนะครับ เมื่อเราเทใส่ขวดเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็นำไป ไว้ในที่ร่มนะครับ เป็นเวลาเจ็ดวันนะครับ เพื่อให้การ รวมตัวนะครับ เกิดกระบวนการ ย่อยสลายให้เข้ากันนะครับ เมื่อครบเจ็ดวันแล้วนะครับ เราก็ เอามาใช้ได้เลยนะครับ ในการใช้ก็คือแบบสากลทั่วไปนะครับ คือน้ำยี่สิบลิตรนะครับ จำนวนสองช้อนโต๊ะนะครับ ใช้จำนวนสองช้อนโต๊ะ ฉีดทางใบนะครับ ถ้าฉีดทางดินเราก็ใช้ ห้าช้อนโต๊ะต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับ เราจะฉีดพ่นทุกห้าวันถึงเจ็ดวันนะครับ รับรองได้เลยครับ งามแน่ๆผัก ซึ่งผมใช้มาตลอดนะครับ จะเห็นได้ว่าตามคลิปที่ผ่านมานะครับ พืชผักผมจะมีความสวยงามมากๆนะครับ ลองทำกันดูนะครับ คนที่มีใจและเกษตรหรือคนที่พอปลูกไว้กระถางข้างๆบ้านนะครับ เราทำน้อยๆก็ได้ครับ เพราะว่าการทำปุ๋ยแบบนี้นะครับ มันลงทุนไม่เยอะ มันเป็นการประหยัดมากๆเลยครับ เราไปซื้อปุ๋ยลูกหนึ่งเป็นเจ็ดแปดร้อย แต่นี่เราทุนบางทีร้อยไม่ถึงร้อยบางทีก็ร้อยกว่านิดๆบางเป็นบางอย่าง แล้วบางอย่างก็หาจากแถวบ้านเราก็ได้ ไม่จำเป็นจะต้องไปหาซื้อก็มี เราทำน้อยๆก็ได้ ถ้าถ้าใครมีทำเป็นอาชีพก็ทำเยอะๆเลย ทำเยอะๆแล้วก็ใช้ใช้ให้ตลอดนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่สนใจที่จะดูแล มันก็ไม่เจริญเติบโตเท่าที่ควร แต่ถ้าเรามีใจดูแลเขา มันก็มีการเจริญเติบโตให้เราได้เห็นแบบ มีความสวยงามและทำให้เราชื่นใจครับ ชื่นใจ ลองทำดูนะครับ เพราะว่าอยากให้ทุกคนเนี่ยใช้สิ่งรอบกายมาทำเป็นประโยชน์สำหรับตนนะครับ อีกอย่างหนึ่งถ้าเราทำแบบนี้มันทั้งประหยัด มันทั้งใช้ชีวิตที่เพียงพอ มันทั้งได้บริโภคอาหารที่ปลอดภัย ซึ่งมันมีประโยชน์มากมายนะครับ ถ้าเราถ้าเราไม่ขี้เกียจนะครับทำไปเรื่อยๆสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าใครเห็นว่ามีประโยชน์นะครับ ขอความกรุณากดไลค์กดแชร์ กดตาม กดกระดิ่งด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากนะครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ